คิดถึงพ่อท้อใจอะไรมา รับรัดจากตัดว่าถึงนะถึงแค่ คนจะไปปอบใครในข้ามา พอแล้วน้องข้องข้าไม้ไป หรือลำใจควายควิดอูปีดมันกบเสียแล้วนะ ไม่มีเลยพี่ทองไม่อะน้องไม่มีครับ มึงเล่ตัวแล้วครับอ้าว มึงไปไหนกันนั้น เออ แปลกจังบ่ทีเออว่าดีไม่ดีควันรายเลยมึงโตพี่แก้วใหญ่เป็นอย่างนั้นเลย เออน้องข้าเข้าไปเล่ตัวแล้วน้องนะผมดูจบหมดแล้วครับลังเลินนะไม่มี ในครัวไม่มีครับ แล้วไปไหนอะเกี่ยว เออว่าดีไม่ดีก็ไปโตเล่นโตเล่น เล่นมันจะนกเขาที่เขาโตไอ้ตอง เล่นนะเขาดักเขา อ๋อเออ แล้วไปไหนล่ะกันนั้น ฮะเดี๋ยวกูไปเลย ตามโอดอืมเดี๋ยวกูไปแล้วเนี่ยนอนบ้าอยู่นี่เจอแล้วหรือพี่แก้วเนี่ยนอนอยู่นี่อ้าว แล้วพอนอนอยู่ตรงไหนอะแก้ว แมว เคยอะแก้วแมวอ๋อ เงียดไม่ค่อยหาลุงกุ้งมันจะไปหาแมว โอ้ ไม่จริงหนูก็นั่นน่ะสิไม่มี เออไปน้อยพอจีเออวันนี้ไม่ดีแกตามเราไปเร็วมึงพ่อไม่ตามหรอกร้อยวันพันปีพ่อไม่เคยตามเราไปไหนเลย เราจะไปขอเงินเราไปร้องเพลงกี่วันกี่คืนนอนวันฝันคืนที่ไหนพ่อไม่เคยตามนะ นิสัยพ่อไม่ใช่คนอย่างนั้น โอ้เปรกเขียนพอจี อืม เออว่าไปนี่ว่ากูวันนี้กับมึง <laughs> เดินมากันเหนื่อยกันแล้ว นอนคอนว่า นอนยังไงอ่ะหาพ่อไว้เจอก่อนแต่ว่าเล่มันทำท่ามืดค่ำเลยเนาะเราก็เดินทางมาไกลผมวัดปักพ่อนก่อนไม่ดีว่าครับ แล้วพ่อจะมาเมื่อไรล่ะพี่ทองพี่แก้วเออ เรานอนแต่สมมติเราออกไปตามหาพ่อเราอาจจะเจอจะไปพบน้อย ไอ้โอแกไปประไหนเออ ก็ตามหาให้เจอที่พี่ทองพ่อไม่เคยตามมาตามกู <laughs> การแล้วนอนแล้วกูเออนอนก่อน อ้าว อันนอนเลยแกอ๋อใช่เจ๊อยู่ทำไร ปักป้อนคนมึงเชื่อกูแต่ว่าแกไม่ไปไหน เดี๋ยวแกมาเอง ที่ไอ้แกเล่นกันจริงกันครับเพราะคนอย่างหนุ่มคงไม่ใช่คนเที่ยวคนน้องที่เพลยไม่ใช่คนเที่ยวไปไหน ผมว่าทางที่นี่เราปักป้อนคนกับนอนคนดีกว่านอนไหนพอได้บายบายเฉย สักพักผมว่าไม่กัน กี่ชั่วโมงแกลบ แกอาจจะไปธุระที่ไหนแต่พ่อน่ะจะสั่งความไว้บ้างไอ้เรื่องกับเคยหรือกับไม่คน นอนนะครับนอนนอนไอ้แกนอนนอนกันนอน อ่ะ นอนกันหมดเลย โอ้พ่อ พ่ออยู่ที่ไหนอะน้อง นะ พ่อจะอยู่ที่ไหนน้องจะอยู่ที่ไหนผมไม่ว่าหรอก เทโวเทวาเทวดาเจ้ารักษาพ่อด้วยเถอะ เป็นห่วงพ่อเหลือเกินโถพ่อจ๋านะ พ่ออยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะนอนก็นอน อละธรรมาทาแก้วทองของใจมาก บ่าวของใจมากแล้วนะ ธรรมทาแก้วและทองกองใจมาก สุดจะออกปากว่าน้องสาวเนี่ยจะไปไหน นั่งรอคอยจนเวลามาล่วงไปดึกไกลไร ลมตัวนอนนะตอนราตรี เวลาล่วงยามนี้ก็ตีสองแล้วนะแม่นะ เร่ไรรองรีดริ่งอยู่บนกิ่งปลึกซี เย็นอย่าเยือกเบื้องฟ้ายามราตรี พอตีสี่ไกลสว่างเกือบจะเป็นกลางวัน วิญญาณพ่อก็มานะทาลูกรัก บ่าวตาลูกรักแล้วนะลูกนะ วิญญาณพ่อก็มานะตาลูกรัก พร้อมน้องรัก สีปลายสมาเข้าควันนะน้องนะ บอกเรื่องราวความจริงทุกสิ่งกันว่าซับพอนั้นกับน้อง กองตายใส่ ควังซับพอแล้วรีบออกนอกหมู่บ้านลูกนะ แม่ทา ถ้า ถ้าเออถ้าลูกรักของพ่อ ถ้า ถ้าเออ พอมาหาลูกแล้วลูกคือลูกรักของพ่อ ศพพ่อกองอยู่ที่ใต้ต้นไม้ย่อยหลังบ้านลูก น้องสาวเจ้าด้วยลูกเออพ่อตายแล้ว ไอ้คุณห่านมันฆ่าพ่อกับน้องลูก ไปฟังศพพ่อเถอะนะลูกนะ ควังศพพ่อควังศพน้องแล้วรีบออกจากหมู่บ้านไปลูก อย่าอยู่ลูกเออมันอันตราย แก้ว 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 ไปควังศพกูกันแก้ว เรียกไม่รู้เฉยไม่เรียกไอ้ตองมั้ง รุนก็ไปจะเหตุแม่มลูกพ่อเจ้ามึงมาแล้วไปเลยลูกตา ถ้าควังศพพอแล้วถ้ารีบออกไปรักหมู่บ้านลูกนะ ขึ้นอยู่ไปชีวิตเจ้าก็จะต้องตายเหมือนพ่อลูก ไอ้คุณห้านมันเป็นคนฆ่าพ่อ พอข้อสักสิ่งนะลูก เวรยอมระงับด้วยการไม่จองเวร อย่าไปคิดแก้แค้น อย่าไปคิดทำไรเขาลูกกรรมใดเคยสร้างกรรมนั้นสนอง อย่าลืมลูกนะ อย่าลืมฟังศพพ่อตาเออ พ่อตายแล้วแหละลูก
ฮะ พ่อ พี่ทอง พี่ทองเสียงพ่อนี่ เฮ้ย พ่อไปไหนอ่ะ เสียงพ่อจริงๆด้วย และสะดุ้งตื่นวิญญาณหายกายสว่างและนาน้องนาย พ่อ พ่อครับ พ่อจริงๆด้วยพ่อ สะดุ้งตื่นวิญญาณหายแล้วกายสว่างมองเห็นร่าง น้องยิง บ่าววิ่งตามหาแล้วนะ ถ้าวิ่งตามวิญญาณน้องก็สองป่า พอบอกว่าจับซองกองตายใส่ แก้วกับทองลุกพรามแล้ววิ่งตามหลัง
ไปเดี๋ยวไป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 
ตะกอนดังตามมาตามมาไปไอ้ ตามองเห็นพ่อกับน้อง นอกกองตายใส่ตรงกับไปก็จะรอ อ๋อ อ๋ออ๋อครับ น้องไพร
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ตายจริงตายอ้องมันนี่ เฮ้ยแม่จ้าพุทโธตากงเออน้องไพรเออ โอ้ แม่มควันเบอร์เฉยแต่ควันไม่แมนปันนี้ ไอ้คุณมันฆ่าพ่อจริงๆด้วยจ้าพุทโธ พ่อลุงกง พ่อครับลุงกงครับ พ่อลุงกง พ่อครับลุงกงครับหาย ไปจะร้องตามหลังเหยียดแม่ม แน่แต่แกจ้าพุทโธ ให้ไรที่มันพันนั้นนะ แกบอกว่าไอ้คุณฮันเป็นคนฆ่าแกจังวะ แม่เอ้ยแม่จ้าพุทโธลุงกงเอ้ย เห็นหน้ากันอยู่ลัดลัดไปนายมาตาย เรียกว่าซื่อนี่ว่างกายกูกินอยู่ น้องที่ไปก็ยังต้มให้กูกินอยู่เลย อยู่ๆมาตึงก็ตายไปเสร็จแล้วก็เราไม่ทันได้ตั้งตัวปันนี้รู้สึกว่ามัน ว่างออกไปนี่อ๋อ อันนี้ไว้เชื่อเฉยว่างออกไปเลย โอ้ยกันเนี่ยต้อง มายืนหัวเปรตอยู่มึงไม่เห็นดูแกมั่ง ไม่ต้องซ่านแกมั่งหนูแกตายอยู่นู้ คนเคยเห็นหน้าเห็นตากันนี่ แกตายไปเรามันต้องร้องไห้เราต้องสงสาร มึงไม่ต้องสารมั่ง กูว่าไอ้ต้องสารกันแต่ว่าลูกที่บอกว่ามันชี้ไม่ตัน <laughs> ถูกช่องข้าวเปลือกไปก่อน เจ็ดแหม อืมที่จำถือมาการเป็นการตายต้องคือคนเราเออ แซมน้ำกันได้ เออแต่ว่าคนอื่นโอเคต้องจะจะมาคู่ความได้เรื่องการตาย ห้ามได้พรือ พระบอกเลยว่าก็คอยไม่มีควัน บังคับไม่ได้ คนหนีตาย ห้ามไม่ได้คนหนีเกิดห้ามไม่ได้ตรงสามสิ่งนี้ทำไม่ได้นี่ห้ามไม่ได้นี่คนทำนี่ตาย <laughs> คนอื่นนู่นจะมากูความได้ เออ ไม่เจอหรอกเลยตำตำตำเลยตำไม่จะ จวกดินเจ้งคืนห้าบก้าวห้าบน้ำป้าคืนตำเจ้ตำเลยตำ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  เออพอทำตายตายหยุดเชีย หยุดนะหยุดให้เน่ง แต่พอให้ถึงอ่ะทำแล้วเลย ตำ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 ถ้าผสมตาเชี่ยวเชี่ยวไอ้ตายหายอยู่แล้ว หยุดให้เน่งอย่าดุกดิกนะถ้าดุกดิกจะ <laughs> พูดตายเลย เหน่งแต่เหยียดใหม่ เออ กูไม่รู้ สำหรับคนอื่นเลยแต่กูกูกดได้ถึงไล่ที่นู่นแต่กูตายเออไอ้ตายโอ่ง อุบาท พ่อครับ ขอให้วิญญาณพ่อและน้องไปสู่ที่สุขเถอะ ชาติหน้ามีจริงผมขอเกิดเป็นลูกของพ่อ ผมจะต้องแก้แค้นแทนพ่อ น้องไพร วิญญาณน้องอยู่ที่ไหนรับรู้ด้วยเถอะ พี่ถารู้แล้ว พี่ถาจะต้องจะต้องตอบแทน พี่ถาจะต้อง จะต้องฆ่ามันให้จนได้ไม่ได้ครับเหมือนน้องบอกเลยไม่เจอว่าลุงคงบอกว่าวิญญาณจะบอกว่าอย่าอย่าจอง เวรจองกรรม ให้เอาที่กรรมมันเหงาที่เลย พอเราเพื่อนเราน้องเราเขาฆ่าเลยเรามานั่งเอาที่อยู่ทำได้เมื่อเดย เออ น่าเอ็นดูกันจัดการจะต้อง จัดการปรือโอ้ตรวจน้ำเนี่ยคนเดี๋ยวตายเอออุทิศชนกุศลให้มั้งไปเลยไปหาน้ำมาไป เอาไรไรก็เอาไปเอาตักน้ำมันจะคิดไปตรวจน้ำอาทิตย์ต้านตรวจน้ำไหมแกเออ เอาเนี่ยได้มาแล้วเอาช่วยกันตา ช่วยปรือก็ช่วยขั้นก่อนนั่นแน่ นี่เอากันมึงก็ช่วยกันเนี่ยเออเอาตรวจน้ำเอาขึ้นนะ ขึ้นเลย เอาก็ขึ้นบทสวดน้ำตรวจน้ำมันเนี่ยอีมีนา อ๋อ ไอ้อะไรก็อีมีนา อ๋ออีมีอีมีนาเนี่ยอืม อีมีนาเมษากรกฎาสิงหากันยาตุลาหยัดแม่มพี่ลงมือฝักไปไหนจะไปนั้น ไม่จ่ายมีนานั่นเนี่ยอีมีนาพุนเสียคำเมนั่น เอามึงขึ้นก่อนมึงแต่กูไม่ค่อยจับแต่กูตามมันได้ อ่ากูก็ไม่กัน อืมเปล่ากันนั้นเออเอาเตะแต่หยัดแม่มหยัดสวดหยัดแจ๊ดมันเลยอ๋อพี่ ทำอะไรไม่เป็นนักคิด แล้วทำเพื่อน้องจำมาตากันนั้น
พี่แก้วพี่ทองครับ ผมสาบานต่อหน้าศพของพ่อ ต่อหน้าศพน้องสีไพร ว่าผมจะต้องล้างแค้นแทนพ่อ ผมจะต้องล้างแค้นแทนน้องสาว แต่ว่าน้องบอกแล้วไม่เจอว่าลุงคงห้าม พ่อห้ามแต่พ่อเราตายอะพี่ทอง น้องเราตายอะ อย่างน้อยๆที่สุดมันจะต้องคนหรือสองคนด้วย
เออ แม่มันฆ่าเราแล้วเรามานอนเอาชี้อยู่ไม่ใช่เรื่องมันเลยเออไม่ความว่าเรามันจ้องเราก็ไม่ก็จ้องกันนึงเพื่อมันฆ่าเราหนึ่งจ้องมันก็ไม่ต้องจ้องหรือไม่กันนึง
โอ้ไม่ได้แกมึงอย่าหยอดน้อง ข้องปันนี้เขาบอกแล้วการจองเวรจองกรรมเนี่ยมันไม่สิ้นไม่สุดแล้วต่อได้มันได้ได้หมดเวรหมดกรรมกัน
เอามาให้จำเฉยหมดเวรหมดกรรมคนเราเป็นกันไปกรรมแม่มันเป็นหมากะก่อยใช้น้ำแกงส้มบ่
อืม ถึงอุบาทไปตา เลยตึงซบตำเพื่อครับ
ทำเพื่อก็ทำชอบเลยไปหาไม้มาทำโลงก็ตะ
ไม่ในแล้วเลยแก
อ๋อ ราชแล้วก็ไปเอาไม้ด้านหรือไม้ตอนมาเลื่อยก็เลย
เหนียวก็ไม่ต่ำเลื้อยกันแล้วลุงก็ใกล้ลุย ตามในลาดดูไปซื้อมันสักน้อยเออ
พี่ไอ้เจ้าก็ลงในลาดจะไปซื้อมาลงลอกพี่พี่
ปันพือเราลงล็อกพี่
ว้า ไม่ลอกพี่เชื่อจะผมยกขึ้นตั้งบนไฟจุดไฟเชี่ยวเดียวว้าโลงเม็ดเลวพี่นอนใกล้จงอยู่เลย เลยโลงมันตั้งกว่าไม้ด้านหัดดอก ด้านห้ามิลนี่ต้องเดี๋ยวมันจะปืนตันเป้าชอกเม็ดจะละเออ เพราะฉะนั้นเราต้องใจไม้ตอนหรือไม่ก็ไม้ยางเออเลื่อยเองทำไมหน้าหน้าเห็นไหมคนจะไม่จะเด็กเออก็ตำโลงเอง ไอ้ไหนอยู่พี่ไอ้ผมลุงเป้าเชี่ยวเดียวเม็ดแล้วพี่นอนเคยจองอยู่แล้ว เออเดี๋ยวกู <laughs> เมื่อไหนแล้วกูเลยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องไอ้ไอ้พวกนี้เรื่องเรื่องทำชอบเนี่ยแม่มวนคนเลยข่าวยาตายรบกับปลาแกตายแล้วกู เอา
แล้วไปรบกับแกเลย
เอาเดี๋ยวไม่รบเพื่อมือปลาที่มุดมาจวดจับเมื่อกี้ชอบไป
ช่วยเลย
จ้อได้จ้อเวลาชวดนั่นแหละ
นั่นนี่เรามาจ้อเพื่อเรา
มาจ้อเพื่อตอนที่ปลาชวด <laughs> วันนั้นจำผินกันในตรงก้นมันตก อ๋อเออก้นตกบอกก้นตกนี่ลุงลุงที่ตั้งลุงก็พาตั้งไว้ในนา ตั้งไว้ในนาเออทีนี้พอตั้งในนาน้ำท่วม ท่วมในน้ำท่วมหน้าเธอท่วมโลงกันเนี่ยขึ้นมาตึงตีโลงเฮ้ยนี่แม่มืองางไม่ลงมาแต่ไหนได้จักช่องรอยมาก็อยู่ที่ตีโลงยากู โอ้เออทีนี้ปลากันหนังกะเวทวด
แล้วใส่ไม่หนังพื้น
แล้วหนังเปลือน้ำเป็น โอ้เออ พอขึ้นจับพีจีโอวิวัตจันตุสับอึงอังโรวินัสจันตุสัพพะเทวะอึงอังสัพพะมังคลังอึงอังเอ้พลอยสวดกับอึงอัง เคยพอล่วงกันเลย ที่องค์ที่มนมาสวดอายุรวมกันแล้วก็ได้รักจ้องเบิ้ลที่ปันปตมากันคิดว่า เลยว่าแกเพื่อ หัวเตียงกันตาจก <laughs> องค์ที่จ้องกันเก่งโคตรอืมองค์ที่จ้ามแล้ว <laughs> คิดว่าเป็นหูต่างตรงหนังโยยจวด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 เหยียดเป็นปลากันนินตาไอ้เปรตนี่ พูดเปรตเปรตอ๋อลุยตายอ่านจบยากู ไอ้ลุงเจ้าก็ตึงป่าเป้าอย่าแม่มรบกับโม่เมาแล้ว โม่เมาได้แล้วโม่เมาแน่โม่เมาที่ห้ามลง <laughs> เออจะไม่จะเด็กไม่จะก็ตกรานมามันในอยู่จีแล้ว ก็ตั้งลงก็ ขัดจ้างย่างก็เอาไม้ไผ่เสียลำมาถึงคัดคัดคัดปกเอาลงตั้งบนแล้วก็ห้ามก็ชิงกันเด้อกูจำได้วันนั้นสิบว่าคนห้าม สิบคน สิบคนเออแต่ว่าเลยล่ะเมาเมาชีวิตห้อง คนนึงเคยแล้วปลาที่ตื้อปั่นจาง โอ้แล้วแกจะเล่ากันเนอะปักยันเนอะเล่าก้าวก้าวมูก็อาจจะเมาเด้อ จัดหรือคลั่น โอ้เมากินแล้วก้าวเมากินแล้วก้าวไอ้มึงลองกินแล้วว่ายกซับตีนึงเนี่ยแบบได้เป้าเขตีชิบกลางคืนเนี่ย โอ้เลือดใส่ฮะเปลวไม่พบอยู่ ตั้งลงคนเรียกตำตายเป้าทุกคนโนดดวน นึกว่าปลงปลงมีนคิดว่าโอ้เออ พอไปจึงพบคิดว่าเมาหูจีแล้วโอ้ยไปพบไปพบกับโม่นู่เหลาเนาะโม่ในโม่ที่ห้ามลังเครื่องไฟลบเลย ไอ้โม่มันพอเรายกรบกับมันน้ำลังเครื่องไฟลบนี่ เจ้าของเครื่องไฟเออมาจึงพบกันกลางตรงตั้งกินกันปักถึงเหลา กินกับโม่ห้ามเครื่องไฟ จะ